อ้าวฟังข้อที่หกนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่อย่างไร ฟังใหม่นะผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่อย่างไร ก็ก ดูแลการดำเนินงานในโรงเรียน ข้อขอสอนหนังสือนักเรียนข้อคอเก็บกวาดโรงเรียน ผู้อำนวยการมีหน้าที่อย่างไรนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะลูก ผู้อำนวยการหรือที่เราเรียกว่าครูใหญ่ก็ได้นะคะเมื่อก่อนก็เรียกครูใหญ่ ตอบแล้วนะไปข้อเจ็ดนะลูก ข้อที่เจ็ด ผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไรนะคะข้อกอแต่งตั้งกำนันในตำบล ข้อขอแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อคอส่งเสริมอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้าน ก็ถามว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นหัวหน้าของ ของประชาชนตำหมู่บ้านนั้นๆ ผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทอำนาจหน้าที่อย่างไร ก็กแต่งตั้งกำนันในตำบล ข้อขอแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนข้อคอส่งเสริมอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้าน ตอบไปยังคะ ไปข้อแปดนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันลูกข้อที่แปด ข้อใดจัดเป็นรายได้ของครอบครัว นะคะข้อใดจัดเป็นรายได้ของครอบครัว ก็ก เงินเดือนของพ่อ ข้อขอเงินค่าขนมจากพ่อแม่ ข้อคอเงินตอบแทนจากการทำความดี รายได้ของครอบครัวนะคะ ตอบไปยังคะ ตอบไปยังโสรส ตอบแล้วนะคะเอาไปข้อเก้านะคะลูกข้อที่เก้า รายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียนนะรายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียนข้อกอค่าไฟฟ้า ข้อขอค่าอาหารกลางวันข้อคอค่าน้ำประปา ข้อใดเป็นรายจ่ายนะ รายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียนอ้าวคุณครูอ่านโจทย์ผิดรายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียนนะคะรายจ่ายของนักเรียน อ้าวปลายทางเสร็จได้ยังคะลูก ข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเวลาเราจะไม่ทัน ข้อที่สิบงานใดที่ก่อให้เกิดรายได้ งานใดที่ก่อให้เกิดรายได้ข้อกอปลูกผักรับประทานในครอบครัว ข้อขอปลูกผักแล้วแบ่งให้เพื่อนบ้านข้อคอปลูกผักแล้วแบ่งไปขายที่ตลาด อ่ะเปลี่ยนกันตรวจเปลี่ยนกันตรวจ เปลี่ยนกันตรวจนะคะเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการแอบตอนคุณครูเฉลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะอ่าข้อที่หนึ่ง นักเรียนควรปฏิบัติตน ต่อครอบครัวอย่างไร นะคะอ้าวขีดถูกเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ข้อที่สอง ถ้าสมาชิกในครอบครัวไม่สามัคคีกันจะเป็นอย่างไร ไม่พูด ไม่ ไม่ต้องบอกว่าข้อไหนนะคะตั้งใจตรวจลูกไม่มีเสียง ข้อที่สามการช่วยกันรักษาความสะอาดเป็นหน้าที่ของนักเรียนทุกคนนะคะหน้าที่ของนักเรียนทุกคน ปลายทางทันหรือเปล่าปลายทางโรงเรียนอื่นๆทันไหมไปข้อสี่นะคะลูกข้อที่สี่การรักษาความสะอาดในชุมชนเป็นหน้าที่ของใครคะ ของ ทุกคนในชุมชนนะคะช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชนของเราเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ใช่คนกวาดขยะไม่ใช่คนกวาดถนนนะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อใดคือหน้าที่หลักของนักเรียน คำตอบก็คือตั้งใจเรียนนะคะหนังสือไม่ต้องทำหน้าที่อื่นหน้าที่หลักของเราคือการเรียน ข้อที่หกนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่อย่างไรคะ ดูแลการดำเนินงานในโรงเรียนนะคะ มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดนั่นเองข้อที่เจ็ด ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่อะไรคะ ผู้ใหญ่บ้านมีบทบาทอำนาจหน้าที่ส่งเสริมอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้านนะคะ ข้อที่แปด ข้อใดจัดเป็นรายได้ของครอบครัว รายได้ของครอบครัวก็คือเงินเดือนของคุณพ่อนะคะเงินเดือนที่เข้ามาเราเรียกว่าเป็นรายได้ของครอบครัว แสดงว่าผิดหลายคนนะใช่ไหม อ้าวข้อที่เก้าข้อที่เก้า รายจ่ายใดเป็นรายจ่ายของนักเรียน ค่าอาหารกลางวันนะคะค่าอาหารกลางวันเป็นรายจ่ายของนักเรียน ก็สุดท้ายนะคะก็สุดท้ายงานใดที่ก่อให้เกิดรายได้ ปลูกผักแล้วแบ่งไปขายที่ตลาดเป็นงานที่ก่อให้เกิดรายได้เอาละค่ะ ตรวจแล้วให้คะแนนเพื่อนด้วยนะคะให้คะแนนเพื่อนๆให้เรียบร้อยว่าได้คะแนนเท่าไหร่วันนี้นะคะในเรื่องของเนื้อหา สังคมศึกษาเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ไปทั้งสามหน่วยทั้งหน่วยตัวเราหน่วยชุมชนของเราและก็หน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะคุณครูสรุปให้เป็นตัวอย่างในการ วัดผลประเมินผลหลังจากเราเรียนแล้วสิบข้อวันนี้ได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเป็นคะแนนเก็บหลังการเรียนของเรานะคะเพื่อนๆปลายทางก็เอาตัวอย่างไปวัดผลประเมินผลได้ข้อสอบของคุณครูจะมียี่สิบข้อนะคะยี่สิบคะแนนแล้วก็คะแนนเก็บอีกแปดสิบคะแนนนะคะภาคเรียนนี้เราจะมีแค่ห้าสิบคะแนนเท่านั้นดังนั้นนะคะคุณครูฝากให้เด็กๆไปเตรียมตัวในเรื่องของการอ่านเตรียมตัวของความพร้อมในเรื่องของเนื้อหานะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้เจอกันอีกครั้งในวันศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ